สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูสปอร์ตไรเดอร์นะครับ วางเครื่อง ดีแม็ก นะครับ
สามพันเด้อครับ
เป็น ดีแม็ก สามพัน ครับ นี่ดูยางก่อนครับ ต้องเอาเครื่อง ดีแม็ก ใส่นะครับ ยางโตเกินไปนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ เราก็มาแปลงใส่ตรงนี้นะครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ ไม่ใช่พัดลมไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นอินเตอร์ของ ดีแม็ก เลย ดูครับ ดูกันชนครับ ชูบนะครับ คอมแอร์ คอมแอร์ ดีแม็ก นะครับ อันนี้กองเป็นกองมิตซูนะครับ ดูครับ สวยงามครับ สูงๆเลย ส่วนเกียร์เป็นเกียร์เดิมอยู่นะครับ เป็นเกียร์โตต้านะครับ นี่ครับเดินท่อทั้งเส้นครับ เป็นโช้คนะครับ นี่ครับ เกียร์เดิมนะครับ โซนเกียร์เดิมนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนหัวหมูอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนหัวหมูแล้วก็ ใส่แผ่นคลัตช์โตต้านะครับ หวีเป็นหวีสูนะครับ อันนี้คันนี้ใส่ชุดยกด้วยนะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงครับ ตัวนี้วางนะครับ ยังเป็นไมค์เดิมนะครับ วัดรอบขึ้น เดินไมค์ขึ้นเหมือนเดิมครับ นี่ครับ วัดรอบ ขึ้นนะครับ ความร้อนอะไรขึ้นหมดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ดูควันครับ เสียงเราเร้าใจมากครับเสียง นะครับ นิ่งนะครับ นิ่ง เสียงเครื่องเพราะมากนะครับ ใครสนใจ วางก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดู รอบเครื่องกันสักนิดหนึ่งครับว่าขึ้นจริงหรือเปล่า นี่ครับวัดบูท โอเคครับ